13 ตุลาคม น้อมรำลึกวันครบรอบสู่สวรรคาลัย ในพระมหากรุณาธิคุณ รัชกาลที่ 9
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณวงเวียนโปงลางเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะซึ่งโดยรอบบริเวณโปงลางนะคะมีนิทรรศกรรมศิลปกรรมร่วมสมัยค่ะที่เป็นศิลปกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยกลุ่มศิลปินร่วมสมัยภาคอีสานเพื่อเป็นการน้อมรำลึกครบรอบเสด็จสู่สวรรคาลัยโดยรอบนี้นะคะจะมีทั้ง4มุมด้วยกันส่วนทั้ง4มุมนั้นจะมีภาพอะไรบ้างจากศิลปินท่านใดไปติดตามชมกันเลยค่ะ
มากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่มุมแรกนะคะเรียกได้ว่าเป็นมุมที่ต้องบอกว่ามีภาพทั้งหมด3ภาพด้วยกันในแต่ละมุมนะคะมุมแรกค่ะชื่อนะคะชื่อภาพคือพ่อของแผ่นดินนะคะโดยศิลปินคุณเสนอโสมสิทธิ์นะคะซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของแนวคิดของการสร้างสรรค์ผลงานนะคะในหลวงรัชกาลที่9ทรงตรากตามพระวรกายนะคะเพื่อที่จะพัฒนาบ้านเราให้น่าอยู่นะคะ นี่คือภาพแรกค่ะ จะต้องบอกว่าภาพต่อไปเป็นอีกหนึ่งภาพที่มีความสวยงามนะคะของพระอัจฉริยภาพนะคะซึ่งภาพนี้มีชื่อว่า ใต้ร่มพระบารมีค้ำจุนผืนป่าและธรรมชาติค่ะ โดยในภาพนะคะก็จะมีทั้งธรรมชาติผืนป่าผืนน้ำด้วยกันนะคะซึ่งศิลปินผู้วาดภาพนี้ก็คือคุณอ ดินันท์ บันทิตานะคะที่ มีแนวคิดเรื่องของนะคะพระองค์ทรงรักไม่ว่าจะเป็นทั้งต้นไม้ป่าและน้ำนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะและภาพต่อไปนะคะเป็นอีกหนึ่งภาพที่มีความสวยสดงดงามเป็นศิลปะร่วมสมัยจริงๆนะคะที่มีชื่อภาพว่าพระเสวยสวรรค์ทิพย พิมานนะคะซึ่งต้องบอกว่าสื่อถึงพระองค์ท่านอยู่ด้านบนสวงสวรรค์นั่นเองนะคะ และภาพนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งภาพนะคะที่ต้องบอกว่าผู้วาดภาพนี้นะคะชื่อว่า คุณบันดาลศรีดาดิตค่ะนี่ก็คือฝั่งแรกนะคะแค่ฝั่งแรกแบบภาพแต่ละภาพก็ยังแบบสวยขนาดนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งต่อไปค่ะ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่อยู่หน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ ภาพแรกมีชื่อภาพว่าชะตาชีวิตค่ะ ซึ่งจะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่มีแรงบันดาลใจจาก บทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านนะคะ ซึ่งศิลปินผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้วาดภาพนี้นะคะ คุณจุฑาฤทธิ์จันทองแท้ค่ะ อีกหนึ่งภาพสวยๆนะคะ ภาพนี้เป็นอีกหนึ่งภาพนะคะ ที่ต้องบอกว่ามีศิลปะและความสวยงามที่ งดงามจริงๆนะคะ ชื่อภาพว่า ภูพโลภิกขุนะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่มีความสวยสดงดงาม พระผู้ครองพระองค์ตามพระธรรมวินัยค่ะ ซึ่งศิลปินนะคะ ผู้วาดภาพนี้ก็คือคุณอานนท์หานามค่ะ ภาพสวยๆนี้นะคะ ชื่อภาพว่า พ่อหลวงของปวงประชาค่ะ เป็นภาพวาดนะคะ โดยฝีมือของศิลปินคุณณรงค์วันนะคะ เป็นภาพสวยๆอีกหนึ่งภาพซึ่งมีแนวคิดคือพ่อหลวงของปวงประชาทรงงานทั่วล่านะคะ ปวงประชาร่มเย็นเป็นอีกหนึ่งภาพที่อยากจะให้ทุกคน ทุกท่านนะคะ ได้มาชมกัน
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน
เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์กันเลยว่าจะมีภาพอะไรบ้าง
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
เริ่มจากภาพแรกที่ทุกคนเห็นพระองค์ท่านทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านการถ่ายภาพ และพระองค์ท่านทรงสนใจและชื่นชอบในการถ่ายภาพเป็นอย่างมากค่ะสำหรับภาพต่อมานะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่มีชื่อภาพว่าอนาคตค่ะ ศิลปินผู้รังสรรค์วาดภาพนี้คือ คุณสุรเดชวัฒนาประดิษฐ์ชัยค่ะ วาดภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 ตอนวัยเยาว์ด้วยความคิดที่ว่าเยาวชนเป็นกำลังสำคัญของอนาคตของประเทศไทย และภาพต่อมาต้องบอกว่าทุกคนสังเกตเห็นที่หยดเหงื่อนะคะ ซึ่งชื่อภาพนี้ต้องบอกว่าชื่อภาพว่าหยดเหงื่อเพื่อปวงประชาค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงอุทิศพลังพระวรกาย พลังสติปัญญาทั้งมวล เพื่อปวงประสงค์นิกรชาวไทย ศิลปินผู้สร้างสรรค์ภาพนี้คือ คุณธีรพงษ์งามวิทยานนท์ค่ะ และภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพที่มีชื่อว่า ศิลปินของแผ่นดิน ผู้ที่รังสรรค์ภาพนี้นะคะ ต้องบอกว่าคุณสันติทองสุขค่ะ ซึ่งแนวความคิดในการสร้างสรรค์ผลงานนี้ค่ะ คุณสันติได้บอกว่าท่านทรงดำรง รักษา ดูแลและส่งเสริมด้านศิลปะวัฒนธรรม และยังศึกษาสร้างสรรค์ศิลปะด้วยเช่นกันค่ะ
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทย กี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อย
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราข้ามไปที่ฝั่งอาคาร100 ปีโรงพยาบาลกาฬสินธุ์กันเลยค่ะเริ่มจากภาพแรกนะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่สวยงามเช่นเดียวกันค่ะภาพนี้นะคะมีชื่อภาพว่าคิดถึงร.9ผู้สร้างสรรค์ผลงานภาพนี้ค่ะศิลปินคือคุณอมรอินทิศาสตร์ค่ะต้องบอกว่าแนวคิดของคุณอมรนะคะได้กล่าวไว้ว่าร.9เป็นพระมหากษัตริย์ที่เหล่าประสบนิกรชาวไทยและชาวต่างชาติได้ให้ความเคารพเป็นที่สุด และภาพต่อมาค่ะคุณผู้ชมค่ะภาพนี้ต้องบอกว่ามีชื่อภาพว่าทรงงานเพื่อทวยราษฎร์ศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานนี้ค่ะคือคุณสิริสัทธาผลแนวความคิดในการวาดภาพนี้คุณสิริได้กล่าวว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยได้เสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรทั่วทุกถิ่นไทยและภาพต่อมาค่ะคุณผู้ชมค่ะภาพนี้มีชื่อภาพว่าน้ำพระทัยของคนบนฟ้าภาพนี้รังสรรค์ความสวยงามโดยศิลปินที่มีชื่อว่าคุณผจญนาทองคำค่ะซึ่งคุณผจญได้บอกถึงแนวความคิดไว้ว่ากว่า 2,000 โครงการที่เหนือหัวรัชกาลที่ 9 ได้ส่งให้ไว้บนแผ่นดินนี้แผ่ไพศาลไปต่างชาติต่างภาษานับเป็นน้ำพระทัยที่มีคุณูปการอันยิ่งใหญ่และภาพสุดท้ายของฝั่งตึกร้อยปีนะคะกับภาพที่มีชื่อว่าพระเจ้าแผ่นดินค่ะสำหรับศิลปินผู้รังสรรค์ผลงานได้แก่คุณเรืองศักดิ์ปัฏฐาวโรค่ะผลงานชิ้นนี้ต้องการแสดงอารมณ์ความรู้สึกหวนคิดถึงพระคุณของพระองค์ที่ปกครองแผ่นดินไทยในระยะเวลาครองราชย์ยาวนานถึง 70 ปีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากภาพสวยๆนะคะที่อยู่ทั้ง4มุมนะคะของวงเวียนโปงลางแล้วในส่วนของวงเวียนโปงลางเองค่ะก็ได้จัดดอกไม้นะคะรวมไปถึงในส่วนของดอกดาวเรืองที่เป็นรูปเลข9นะคะทุกท่านได้มาเช็คอินกันด้วยนะคะในส่วนของนิทรรศการศิลปกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยกลุ่มศิลปินร่วมสมัยภาคอีสานร่วมกับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จะจัดถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะคะท่านใดที่ยังไม่มาเช็คอินต้องรีบๆมาเช็คอินกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครที่อยากจะได้นะคะในส่วนของสูจิบัตรนะคะเพื่อเป็นการน้อมรำลึก พระองค์ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยค่ะ ท่านสามารถไปขอสูจิบัตรเล่มนี้ได้นะคะ ที่หอศิลป์นะคะ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ที่อยู่ ศาลากลางหลังเก่าจังหวัดกาฬสินธุ์อย่าลืมมาเช็คอินกันเยอะๆนะคะ วันนี้ประภาวรินทร์ที่น้องแบงต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ
เพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง